ที่บันเทิงต่างประเทศกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ กับความฮอตของซีรีส์ Game of Thrones นะคะ มาแรงถึงขนาดที่มหาวิทยาลัยชื่อดังในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเปิดสอนวิชานี้โดยเฉพาะเลยเลยค่ะ รวมถึงจะพาไปเช็คความสัมพันธ์ระหว่างนิก โจนัสกับเคนดอล เจนเนอร์กันสักหน่อย
แล้วก็มีข่าวอดีตพี่เลี้ยงของเบน เอฟเฟล็กนะฮะที่มีข่าวฉาวกับเบนล่าสุดเนี่ยดูท่าว่าจะดังสมใจแล้วครับ
ค่ะ
ถึงพระเอกหนุ่มเบน แอฟเฟล็กจะออกมาปฏิเสธเสียงแข็งว่าอดีตพี่เลี้ยงสาวสวย Christine Quzounian ไม่ใช่มือที่ 3 ทำให้ชีวิตคู่ของเขากับภรรยาคนสวยเจนนิเฟอร์ การ์เนอร์ต้องปิดฉากลง
True? Have you seen the front page of the magazine?
แต่ดูเหมือนข่าวฉาวจะส่งผลให้คริสตินโด่งดัง ถึงขนาดที่อเล็กซ์ บรอนผู้กำกับหนังโป๊ล้อเลียน เสนอเงินมากกว่า 30 ล้านบาทท้าให้เธอมาเป็นนางเอกหนังเรื่อง Batwoman เวอร์ชันหนังโป๊งานนี้ยังไม่มีคำตอบจากสาวคริสตินว่าพร้อมรับข้อเสนอนี้หรือเปล่าเพียงนั้นแหล่งข่าววงในเผยว่าคริสตินเล็งเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการออกรายการแนวเรียลิตี้อยู่แล้วค่ะ ส่วนนักร้องหนุ่มนิก โจนัสก็ปฏิเสธข่าวว่ากิ๊กกับนางแบบสาวเคนดอล เจนเนอร์น้องสาวต่างพ่อของคิมคาเดเชียน โดยนิกซึ่งอยู่ระหว่างโปรโมทซิงเกิลใหม่ Levels ก็เปิดใจกับสื่อดัง E-News ว่าแม้จะมีหลายครั้งที่เห็นเขากับเคนดอลไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่ยืนยันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่เพราะความสัมพันธ์แค่เพื่อนเท่านั้นจริงๆค่ะ นอกจากนั้นนิกที่เพิ่งเลิกกับแฟนเก่าโอลิเวอร์ คาโพเมื่อต้นปีก็ยังย้ำอีกว่า ตอนนี้เขาอยากเน้นเรื่องงานมากกว่าเรื่องรักค่ะ ปิดท้ายด้วยมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ที่เปิดสอนวิชาเกี่ยวกับซีรีส์ดัง Game of Thrones ของช่อง HBO โดยเฉพาะค่ะ ซึ่งนักศึกษาที่โรงเรียนวิชานี้นะคะ ไม่ได้มานั่งเดากันว่าเนื้อเรื่องของซีรีส์จะจบลงยังไง แต่ต้องมาถกกันถึงประเด็นทางสังคม และนัยยะทางการเมืองที่แฝงอยู่ในซีรีส์ Game of Thrones ค่ะ โดยอาจารย์ผู้สอนวิชานี้เผยว่าเหตุผลที่ทำให้
This is the melodramatic moment of it.
วรรณกรรมไปจนถึงซีรีส์เรื่องนี้โด่งดังเพราะเนื้อหาคาดเดาไม่ได้
The effect the action has, right?
นั่นเองค่ะ
Not the action itself, but it's a